พี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง กลนอีปูไปกลนอีปูมา บ่ได้จัดฉากเลยนี่พี่น้อง นี่กะปูนี่ กลนไปกลนมาพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ในคุมาหาเปิดเขียด กลนว่าฮูกะปูตื้นๆ ข้างล่างแล้วมันเป็นแม่นหยัง มาเบิ่งพี่น้อง นี่แม่ มันคือโตแม่นหยัง อ้าย เหี่ยวแตกจ้า กบ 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 หมานแล้ว หมานแล้ว มาแล้ว นี่พี่น้อง โตงามๆ เลย สุดยอด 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 ครับ พี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว บ่ได้ถ่ายคลิปยาวให้เบิ่งดอก ถ่ายคลิปยาวก็บ่มีมือถือกล้องเนาะพี่น้อง พ้อไง ไงบ่ทันเปิดเลยนี่ เคลียร์ออก เพิ่นผัดเปิดออกพี่น้อง เฮ้ย ของแท้ครับ นี่พี่น้อง นี่ นี่ เนี่ย นี่ นี่ เบิ่งเอาพี่น้อง นี่ตัวงามๆ เลย เอาจับบัดนี้ จับแล้ว จับแล้ว อ้าว ของแท้ ของแท้พี่น้อง เบิ่งไง เบิ่งไง สุดยอดบ่ เอ้ย เหยี่ยวแตกจากบัดหนึ่ง สุดยอดเลยครับ หมาน หมาน หมานพี่น้อง หมาน หมาน นี่ไงกบ นี่ไงกบ มีใครเห็นอะไรไหมเอ่ย เขียดอีโม่น้อย กึบ เนี่ย <laughs> กึบ หมานอีกแล้ว พ้อกบแล้ว กบไงอีกเช่นเดิม
จับเลยแม่
งัด จับ งัด งัด
อาญาอี
อาญาสิน
<laughs>
เบิ่งอีแม่กู เอ้า อีพ่ออีแม่เย้
พี่น้อง เบิ่งสิล่ะ แต้มแรก แต้มแรก อะ
ญา เคยเห็นอะไรไหม เจอแล้ว เจอแล้ว เอาอีกแล้วไงหนึ่ง เอา เอา
พี่น้อง
เอา
พี่น้อง โอ้โห
โอ้
ย เอ้ย เอ้ย อย่า
เอ้ย